เอาละฮะเรากลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับ Two Point Hospital นะครับ part นี้ก็เป็น part ที่ 10 เท่าไหร่วะ <laughs> ให้ตายเถอะชีวิตเราจะไม่เคยจำ part ได้เลยใช่ไหมเนี่ย part ที่ 14ฮะเอ้ยไม่ใช่ part ที่ 15นะฮะอันนี้เหมือนจะเป็นที่เฟอร์มิงตันครับมันจะเป็นโรงพยาบาลที่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในย่านแบบคนรวยทุกคนget ปะก็จะเป็นแบบพวกราชวงศ์แล้วก็น่าจะเป็นพวกคนรวยฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าครับว่าที่นี่จะเป็นยังไงแม่ง เปิดมาก็ มีพื้นที่ให้เราไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะฮะแล้วก็น่าจะเพิ่มไม่ได้ด้วยปะเพิ่มได้ไม่ได้นี้เพิ่มได้ 60,000อ๋อตรงนี้ได้อีก 60,000 ตรงนี้ได้อีก 50,000 เฮ้ย โอ้ทำไปเล่นไปโอเคผมว่าน่าจะงานยาวฮะเหมือนเป็นแบบไม่เชิงย่านคนรวยนะเป็นเชิงแบบหนาแน่นนะฮะดูดิ คือเขาเป็นบ้านชุดแบบนี้นะครับดังนั้นก็ผมดูทรงละ น่าจะเบียดฮะ <laughs> ก็ดูจากแปลนแล้วก็ฝั่งนี้จะมีฮอลลงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นประตูทางเข้าของปกติเนาะ ดังนั้นผมว่าเราสร้างแผนกต้อนรับไปสัก2จุดซ้ายขวาน่าจะกำลังดีครับแล้วก็แถวนี้เป็นแผนกแบบทั่วไปได้เลยเนี่ยนั่นนะ โอเคงั้นก็แบ่งแปลนเสร็จแล้วรอบนี้คงยังไม่พลาดแล้วเนี่ย เอาเป็นโซนต้อนรับก่อนแล้วกันเอาไว้ตรงนี้นะครับ ปั๊บ ขนาดประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะ เดี๋ยวเราย้ายไปอยู่ข้างหน้าแล้วกัน นี่แผนกต้อนรับจุดเดียวแบบใหญ่ๆโอ้ยใหญ่ใหญ่ไปวะ <laughs> ใหญ่ไป คนไข้มาแล้ว ใจเย็นนะคนไข้ ยังสร้างไม่เสร็จเลยพอชไปก่อนแล้วกัน เอาละเดี๋ยวสร้างแผนกต้อนรับสักครู่นะฮะ โอเคฮะก็เสร็จไปเรียบร้อยครับผมรู้สึกว่าพอมันเป็นเหลี่ยมๆแล้วมันก็สวยอยู่นะแต่แบบ มันวางในคอมได้ไม่เยอะอะเนาะ เนี่ยดูดิมันแบบมันวางตามเหลี่ยมไม่ได้เนี่ยถ้าวางตามเหลี่ยมได้ที่ผมว่ามันแจ๋วเลย ซึ่งก็ไม่เป็นไร เปิดเลยครับราคา 8,700 ป๊าบแผนกต้อนรับแล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มพนักงานก่อน พนักงานที่นี่ดูแล้วน่าจะเก่งทุกคนฮะ <laughs> ไม่ต้องเทรนใหม่เนาะโอเคพนักงานคนแรกครับลงมาเลย แล้วก็ได้เวลาสร้างห้องครับเป็นห้องตรวจเนาะ โอเคเปิดเลยครับผม หนึ่งห้องก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวใส่ ตกแต่งด้านหน้าแล้วกันนะฮะ เก้าอี้ฮะ มันแคบไปไหมเนี่ยใช่ไหม หรือว่าแผนกต้อนรับเราต้องแบบเล็กกว่านี้วะผู้ชมแต่มันผมโอเคนะมันแบบมันแปลกใหม่ดี <laughs> อะไรวะเนี่ยมันแปลกใหม่ดี งั้นลดหน่อยแล้วกันนะโอ้ my god แก้หน่อยฮะแก้หน่อยที่จริงถ้าเป็นแบบนี้มันเพิ่มได้เยอะมากเลยนะทุกคนดูดิ เนี่ยเราเพิ่มเก้าอี้ได้อีกนะครับโอเค ปรับมาแล้วก็เหลืออันเล็กนิดเดียว <laughs> ก็อ่ะโอเคอย่างน้อยก็ประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยสร้างสองฝั่งเลย โอเคอะเรียบร้อยครับแก้แปลนนิดนึง แล้วก็เนี่ยเห็นปะมันจะมีทางมากขึ้นก็โอเค แลกมากับทางที่นั่งนะครับก็คุ้มอยู่แหละ <laughs> แถบนี้ก็เดี๋ยวใส่เป็นตู้กดน้ำแล้วกันนะครับเผื่อลูกค้ามานั่งแบบกดน้ำนั่งรออะไรอย่างเงี้ยชิวๆเลยผมบอกเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยนั่งได้แบบชิวๆแล้วก็ติดฮีตเตอร์นิดนึง กันหนาวครับเอ๊ะหรือว่าติดฮีตเตอร์ใหญ่ไปเลยดีกว่าอันนี้จะคุ้มกว่านะครับรอบนี้ต้องแบ่งแปลนให้ดีๆครับเพราะว่ารอบที่แล้วนี่คือหนาวเลยอะ <laughs> ให้ตายเถอะตกแต่งโซนทางเข้าหน่อยดีไหมไม่เอาแล้วกันแค่นี้ก็น่าจะรกละโอเคเรียบร้อยครับเปิดร้านได้แล้วทีนี้ เชอร์เฮะโอ้ลืมรับสมัครคุณหมอว่ะทุกคนคุณหมอเอาคนนี้แล้วกันได้ทั้งสองอย่างโอเคเปิดเรียบร้อยครับสำหรับโรงพยาบาลแห่งใหม่ของเราที่จะเป็นโรงพยาบาลย่านอะไรดีวะทุกคนย่านแออัดไหมเฮ้ยพนักงานตื่นก่อน <laughs> เฮ้ยนี่ขนาดหลับยังทำงานได้เลยว่ะสุดจัดโอ้โห respect เลยฮะสวัสดีครับผู้ป่วยคนแรกนี่ร้อยคนนี้ก็คือต้องวินิจฉัยเพิ่มใช่ไหมเปิดมาก็งานยากเลยวะเล่นมาจะ20 part แล้วทุกคนครึ่งหนึ่งละผมยังไม่รู้เลยว่าเราควรสร้างห้องอะไรเนี่ยวินิจฉัยเนี่ย เอาไปห้องเอ็กซเรย์หรือห้อง Easy Scan ดีวะ <laughs> เอาไปห้องตรวจทั่วไปก่อนแล้วกันอ่ะห้อง Easy Scan ก่อนเก้าอี้โอเค แล้วก็อ่ะถังดับเพลิงครับอันนี้ขาดไม่ได้เนาะทุกห้อง แปลนน่าจะคล้ายๆเดิมครับไม่น่ามีอะไรแตกต่างมากนะ ใส่รูปอะไรให้ครบนะครับผมโอเคเสร็จก็ประมาณนี้ครับอาจจะหน้าตาแปลกนิดนึงแต่ก็ นิสัยให้เยอะที่สุดนะฮะได้แค่เลเวล3ครับ 13,000 จัดไป เรียบร้อยแล้วก็ต้องการพยาบาลฮะ น่าจะเข้าอีรูปเร็วเนี่ยผมว่าโอเคพยาบาลคนนี้เก่งมาก <laughs> อารมณ์ดีด้วยนะฮะแล้วก็คนนี้เก่งวอร์ดนะครับแต่ผมเอาคนนี้ก่อนเลย เชิญครับ แล้วก็ด้านหน้าครับไม่พลาด ตั้งที่นั่งให้ก่อนโซนนี้หนาวงั้นเหรอ โอ้โหร้อนเลยว่ะ โอเคตรงกลางนี่มัน <laughs> กำลังดีเนาะอันนั้นก็ออกแล้วได้ฮะ เอาแล้วทำไมคนนี้มาก่อนแล้วทำไมคนนี้ได้เข้าทีหลังวะ <laughs> ความลำเอียงอยู่ที่ไหนกัน <laughs> มาก่อนได้ทีหลังนะโอ้โหนะไม่ร้องไห้นะ <laughs> เศร้าน่าดูเลยฮะโอ้โหผมแบบน่าจะหงุดหงิดอ่ะ เรามาก่อนเท่ๆนี่ทำไมเราได้ที่หลังกันวะอะไรเงี้ย ผู้ป่วยเราเริ่มมาเรื่อยๆแล้วโอ้คนนี้ไม่ต้องขึ้นเตียงด้วยเว้ย ยืนตรวจได้เลยเหรอโอเค โรคใหม่มาอีกแล้วครับ อันนี้ แม่ต้องสร้างห้องอ้าว เราก็สร้างเราไม่ใช่เหรอในห้องนี้ แล้วเขาต้องการอะไรอ่ะ ต้องการวินิจฉัยเพิ่มคนนี้คือเสี่ยงครับต้องวินิจฉัยเพิ่มงั้นเหรอ ห้องที่สามารถตรวจได้เพิ่มอีกก็น่าจะเป็นห้องเอ็กซเรย์ใช่ไหม โอเค ห้องเอ็กซเรย์ครับทำเพื่อคนไข้ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะคนไข้ โรงพยาบาลที่นี่จะ ตอบสนองคนไข้ทุกคน <laughs> คืออะไรว่าตอบสนองคนไข้ทุกคน what the fuck โอเคได้ประมาณนี้ฮะแค่นี้ก็เลเวล4แล้ว 66,000 <laughs> ราคาแรงนี่เปิดเลย ใช่ปะเขาต้องการห้องนี้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเวลาปกติสิ ใช่ไหมอ่ะ โอ้ใช่จริงด้วยนี่ไงต้องการมาเอ็กซเรย์เพิ่มนะครับแล้วก็ห้องนี้ต้องการคุณหมอเพิ่มด้วย รับสมัครคุณหมอเพิ่มหน่อยครับ อู้คนนี้เก่งมากเลยว่ะ52,000ทำไมคุณหมอเราแบบ มีแต่เก่งๆนะ แต่คือผมว่าเรา <laughs> รออีกสักนิดนึงแล้วกัน เพราะว่ามันแพง <laughs> เดี๋ยวเงินเราจะติดลบนะฮะเราได้บทเรียนมาแล้วนะครับดังนั้นก็ อย่าให้ประวัติศาสตร์มาซ้ำรอยเลยนะ <laughs> ตายเถอะโรบิน โอเคเดี๋ยวเราสร้างฮีเตอร์ด้วยนะครับตรงนี้เล็กๆกันหนาวให้ได้นิดหน่อย ก็ยังดีนะครับ โอ้โหมาแล้วว่ะผู้ป่วยจิตเวช <laughs> โรงพยาบาลนี้นี่คือ เน้นหลากหลายก่อนใช่ไหมได้ <laughs> โอเคผู้ป่วยจิตเวชครับ เดี๋ยวเราไว้ตรงนี้แหละ ห้องจิตเวชห้องนี้ เราพอชเวลาไปได้ก่อนฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผู้ป่วยเขาจะหลากหลายเกินไปละ <laughs> ตามไม่ทันเยอะเกินว่ะ ห้องได้เรียว3กับอีกเครื่องหนึ่ง <laughs> มือสองครับจัดไป แล้วก็มีคุณหมอเพิ่มไหมเพราะว่าคุณหมอเรา ที่สามารถปรึกษาได้ตอนนี้มีคนเดียวครับ ซึ่งมันไม่พอฮะ <laughs> เออ my god ห้องเรายังไม่ทันจะจ้างอะไรเสร็จเลยเนี่ยคุณหมอไม่พอแล้วเหรอเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวรอประมาณ5วันครับจะได้เดี๋ยวเราเร่งเวลารอเลยก็ได้เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วอย่างกับโกหกนะครับตอนนี้คุณหมอคนใหม่กำลังจะมาแล้วช่วยครับโอเค คนนี้ได้เลยเอามาแทนคนนี้แล้วก็คุณหมอคนที่สามารถปรึกษาได้นี่ครับมาห้องนี้แทน โอเค เปลี่ยนห้องเป็นห้อง โรงพยาบาลเดินไปทั่วโรงพยาบาลแล้วก็บอกว่ามันหนาวจังเลยเนี่ยนั่งก่อนสิอยู่ห้องตัวเองก่อนสิจะหนาวได้ไงล่ะ โอ้ยผู้ป่วยจิตเวชเรามาเยอะมาก โอ้ห้องตรวจเราเหมือนจะไม่พอแล้วด้วยฮะเดี๋ยวผมขอก๊อปห้องนี้รอเลยแล้วกัน โอ้นี่ไงขึ้นแล้ว โอ้ยคิวรอเต็มเลยเด้ นะเพิ่มอีกหนึ่งห้องครับแล้วก็ คุณหมอคนใหม่ต้องรออีก13วันโอ้ยเงินติดลบครับเดือนแรก 8,200 ตายเถอะห้องไหมต้องรอคุณหมอว่างนะตอนนี้คุณหมอไม่ว่างเลยว่ะ เดี๋ยวเราสร้างเก้าอี้เขาก่อนเลยกัน นั่งรอก่อนนั่งรอก่อนขออภัยครับขออภัยอาจจะใช้เวลานิดนึงนะโปรดใจเย็นนะครับ โอเคโซนนี้ได้อยู่เนาะตรงนี้หนาวไปนะครับโอเคได้อยู่แหละ แล้วก็ผมว่าเราควรสร้างพวกห้องน้ำกับห้องพักสตาฟได้แล้ว ว่า ผมว่ายังไงก็เป็นแบบปัจจัยสี่ฮะต้องการแน่นอน <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวทำเป็นห้องน้ำดีไหมเนี่ย ไม่ดีกว่า ห้องน้ำเดี๋ยวไว้ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ โอเคน่าจะกำลังดีครับตรงนี้ ต้นไม้อะอยากได้ต้นไม้สักต้นหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ ต้นไม้มันจะเกะกะดิถ้าวางเนี้ย โอ้ my god อ่ะได้แค่นี้ก็แค่นี้ครับเปิดเลยเปิดเลย โอเคห้องน้ำมาแล้วจ้าทุกคน แล้วก็ห้องพัก staff ครับ staff room นี่เนี่ยแหละช่องนี้แหละพอดีเป๊ะเลย ประตูทางเข้าไว้ฝั่งนี้นะครับปิดมิดชิดนิดนึง เข้ามานั่งด้านในได้ เดี๋ยวเรา pause เวลาไว้ก่อนแล้วนะผู้ชม <laughs> ผู้ป่วยโรคใหม่ๆมาเต็มเลยอะแล้วผมแบบ เราไม่รีบไงเราต้องค่อยๆก่อนนะฮะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้เหยียบผมนิดนึงสิ พรมโอเคเรียบร้อยสวยงาม ห้องนี้ 8,600 ครับเปิดเลย เรียบร้อย มีห้องพัก staff และโอเคเดี๋ยวเราต้องสร้างเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ปั่นยาให้กับผู้ป่วยนะครับได้ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ 16,000 จะไป แล้วก็พยาบาลเราพออยู่ปะ นี่นะมีพยาบาลพออยู่นะโอเคคนนี้ไม่เอา อ่ะ เปิดเลยครับ อุ้ยพยาบาลเหมือนจะไม่พอแล้วนี่หว่าตอนแรกผมเห็นเขายังว่างงานเลย <laughs> รับเพิ่มก็ได้ครับอ่ะ เชิญครับเชิญครับ มาแล้วนะมาแล้วนะห้องปั่นยาโอ้ยผมย้ายฝั่งที่เปลี่ยนยานะฮะ <laughs> ก็น่าจะกำลังดีแหละมั้งแล้วก็ตอนนี้ผู้ป่วยมาไหมโอ้โห อันนี้เป็นโรคไม่มีสีนะฮะเราต้องเติมสีให้เขานะครับ เติมสีให้ผู้ป่วยหน่อยเซ่ ห้องเติมสีโอ้ย 21,000 แฮะ ขนาดใหญ่ไหมโอเคขนาดเล็กๆได้อยู่ก็ไม่เล็กนะก็ใหญ่อยู่ จริงๆผมว่าเราย้ายได้ปะย้ายห้องนี้มาไว้ตรงกลางแทน ห้องนี้ด้วยได้ปะเดี๋ยวห้องนี้เดี๋ยวก่อนแล้ว ประตูทางเข้าก็อยู่ฝั่งนี้ ติดกระจกรอบด้านเลยนี่ ก็คือข้อดีของห้องอยู่ตรงกลางก็คือมันจะแบบโปร่งนะฮะปลอดโปร่งโล่งสบาย ข้อเสียก็คือทุกคนเห็นหมดเลยฮะนั่นแหละ <laughs> โอเคเสร็จครับ จริงน่าสร้างประตูสองฝั่งได้เนาะผมว่ามันแบบน่าจะดีมากเลย ก็ไม่เป็นไรเพิ่มกระจกไปแล้วกัน <laughs> เปิดเลยเป็นห้องที่กระจกเยอะมาก <laughs> แล้วก็ผมอยากย้ายห้องนี้ด้วยนะ ขอย้ายห้องนี้หน่อยได้ไหม เอาไว้ตรงกลางเหมือนกันได้ปะ แล้วก็เพิ่มกระจกไปครับ ห้องเอ็กซเรย์เราจะได้ดูแบบโปร่งๆโปร่งๆนี่อ่ะเรียบร้อยเปิดเลย ปั๊บก็จะได้ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับมันยังแบบ ไม่ถูกใจว่ะ ย้ายฝั่งนี่เอาไว้อย่างนี้ดีกว่า จะได้แบบขั้นๆกันนะครับแล้วก็เว้นรูตรงกลางไว้ทางเดินได้ ทุกอย่างในการคำนวณผมแล้วนะโอเคคุณหมอคนนี้ไม่มีงานกันเหรอ นี่ไงครับคุณหมองานอยู่นี่ฮะ <laughs> ผมช่วยนะไม่มีงานงานนะมีเสมอ โอเคน่าจะได้อยู่หรือมั้งผู้ชม กำลังพ่นสีให้อยู่นะ โปรดใจเย็นนะครับ โอ้โห ผู้ป่วยคือเยอะมากครับตอนนี้ให้ตายเถอะ คนนี้รักษาเสร็จแล้วนะ แต่แบบว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เนี่ย ขอไปนะฮะ คือโรงพยาบาลเราเพิ่งเปิดใหม่บุคลากรยังไม่มีความชำนาญนะครับ เดี๋ยวก็รอชำนาญก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็เก่งขึ้นเองนะใครมันจะเก่งแต่เกิดใช่ไหมผู้ชม เวทให้โปรโมท staff ทั้งหมด 3 คนนะฮะ คนนี้ขอโปรโมทเป็นคนแรกครับ จาก junior doctor กลายเป็นด็อกเตอร์กันเหรอ ขอ 25,000ครับโปรโมทเลย ขอเท่าไหร่ให้เท่านั้นนะ ขอมากได้มาก ขอน้อยได้น้อยนะฮะ เอ้ย โอ้โห มาแล้วว่ะ โอ้โห janitor เราอยู่ไหน janitor อ๋อกำลังซ่อมเครื่องเอ็กซเรย์อยู่ครับ อ๋อ นี่โอเคแล้วแต่ ghost เมื่อกี้นี่คือน่าจะไปสู่สุคติเลยนะ โอเค โอเค ทำได้ดีมาก โอ้ fail ไปคนหนึ่งว่ะทุกคน รักษา7คน fail ไปแล้ว1แล้วก็เหลือเวลา55วัน โอ้ คนนี้ก็เสียชีวิตแล้วเว้ย โอ้ no death นี่คือทำยากมากครับผมว่า ghost มาเร็ว janitor อยู่ไหน janitor จับ ghost ด่วนๆ มาจับ ghost ก่อน โอ้ย เปิดโรงพยาบาลมาวันแรกก็ ghost มาแล้วอ่ะทุกคน ขออภัยที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้นนะครับ พอดีโรงพยาบาลเราสนิทกับสิ่งลี้ลับเนี่ย ตอนนี้คนไข้รอกี่คน2คน อันนี้รอกี่คนเลยห้องนี้รอ2คน โอเค แสดงว่ารันทันอยู่นะครับ โอ้โห พยาบาลคนนี้คือ ทำไมปั่นยาแล้วไม่ค่อยมีคนเก่งเลยวะ เสียชีวิตรัวๆเลยอ่ะ เฮ้ย สูตรยาอะไรเนี่ย โอ้ยตอนนี้คือมีคนมาตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลแล้วครับ ตอนนี้อยู่ห้องตรวจนะ อยู่ไหนเอ่ย คนตรวจอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่กำลังเดินอยู่ครับ มาตรวจเยี่ยม ก็คือถ้าผ่านก็คือจะได้5,000ใช่ไหม ตรวจเยี่ยมหน่อยฮะ ได้อยู่นะ คุณคนตรวจเยี่ยม <laughs> เข้ามาเช็คห้องหน่อยเซ โอเค เยี่ยมมาก ชี้นิ้วชี้นิ้วเยี่ยมเยี่ยม โอเค น่าจะผ่านนะฮะ แต่ไม่ได้เงินเลยว่ะทำไมเราได้เงินวะ แสดงว่าอาจจะแบบผ่านตามมาตรฐานพอดีนะครับ แล้วก็ ไปที่ห้องปั่นยาต่อครับ ทางเดินสะอาดดีมาก เอาไปเลย2ดาว <laughs> ก็คือเนี่ย เฮ้ย แล้วเครื่องพังตอนนี้จะโอเคไหมเนี่ย โอ้โห เครื่องพัง โอเคก็ผ่าน <laughs> มันพังมาดีครับคุณหมอ จริงๆเราไม่ต้องการจะแบบให้มันพังตอนนี้เนี่ย แต่มันพังมาดีเนี่ย โอเคฮะทุกคน เปิดโรงพยาบาลวันแรกกันอีกครั้งหนึ่งครับ สาขาที่เท่าไหร่แล้ววะทุกคน น่าจะที่4ที่5แล้ววะ ก็โรงพยาบาลเมืองสุดแออัดของเรานะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ part นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันอีกที part หน้าฮะ